ณบ้านหลังเล็กแห่งหนึ่งบนภูเขานะครับผมในเวอร์จิเนีย ที่นั่นมีบ้านทิ้งร้างแห่งหนึ่งนะครับผม มีข่าวลือกันว่าแม่มดใจร้ายอาศัยอยู่ที่นั่น เด็กสาวคนหนึ่งได้เข้าไปในบ้านแห่งนั้นและไม่ได้กลับออกมา นี่คือเกม Gnarled Hag นะครับผม เราจะรับบทเป็นเด็กสาวที่ถูกขังอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับผมและหาทางหนีออกมานะครับ การเล่นของเราจะมีขึ้นลงซ้ายขวานะครับ Shift นะครับเป็นการวิ่งนะครับผม Z interact X ใช้ item แล้วก็ C drop item นะครับ Space เป็นการกระโดดนะครับผม เราสามารถที่จะซ่อนตัวในวัตถุนะครับผมเรียกว่า dark object ได้เลือกเลี่ยงการจับตานะครับผม เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันครับนะครับการใช้ item นะครับผมก็จะเป็นการหยิบนะครับ แล้วก็ลงบันไดจะ speed วิ่งไม่ได้นะครับผม หลักสำคัญก็คือเราต้องมองฟังเสียงนะครับ ไปพร้อมๆกับสังเกตนะครับ ว่าแม่มดเดินไปถึงไหนแล้วครับผมอันนี้แม่มดเดินใกล้มากครับถ้าแม่มดเดินมาใกล้ถึงจุดหนึ่งนะครับ เราจะได้ยินเสียงเดินชัดเจนมากเลยครับแม่มดไม่มาเลยครับผมตอนนี้นะครับ เงียบนะครับ ไฟนี้หนาวเย็นมาก เป็นกิมมิคหรือเปล่านี่คือเสียงแม่มดเดินมาครับ แม่มดหายใจแรงมากนะครับผม เธอเดินไปแล้วครับแล้วขึ้นไปข้างบนครับผมสังเกตตาน้องสาวคนนี้ได้นะครับว่าแม่มดเดินไปข้างบนครับไม่เห็นเราครับ ตาไม่ค่อยดีแม่มดเนาะดีแล้วครับ ไม่เห็นเราครับผมเราไปอย่างสะดวกโยธินครับ ตรงนี้มีบั๊กนิดนึงนะฮะเราสามารถไม่ต้องหลบ Dark Object ก็ได้นะครับผม เนื่องจากว่าเกมนี้มันมันแม่มดมันจะมองเห็นเป็นห้องครับ การที่อยู่ห้องตรงนี้ครับมันไม่เห็นนะเพราะว่ามันแยกเป็นสองห้องครับ เนี่ยแม่มดขึ้นมาช่องเดียวกับเราแต่เขาไม่เห็นเราครับ อันนี้เป็นบั๊กหนึ่งของเกมนะฮะ นะครับผม ตรงนี้เราจะตัวแม่มดตามเสมอนะครับผมเพราะว่าเป็นจุดที่เราแอบมาเข้าห้องแม่มดครับ แม่มดจะ speed wind walk มาเลยครับ ส่วนไฟแช็กนี้นะครับผมเอาไว้สำหรับมองทางใต้ดินนะฮะ เราจะใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่เรานะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับว่า ใช้ยังไงนะครับ ขอทิ้งไว้นี่ก่อน แม่มดอยู่ข้างล่างนะครับ มาแล้วแม่มดมาแล้วครับ เดี๋ยวเราสอนวิธีการหนีแม่มดให้ดูนะครับผมแม่มดเนี่ยมันจะถ้ามันหลุดห้องปุ๊บมันจะเดินย้อนกลับเนี่ยฮะ นะครับผม พอย้อนกลับปุ๊บให้เราวิ่งทะลุมาแล้วปิดประตูครับแล้วก็ปิดซ่อนอยู่ในนี้ครับเอาไม่ได้ฮะแม่มดอยู่นี่ก่อน ไม่ได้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  อย่าให้แม่มดเดินมาหาเราก่อน นะครับมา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  อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยพฤติกรรมแม่มดนิสัยไม่ดีจริงๆ ถ้าเราโดนแม่มดจับได้นี่คือตายเลยนะครับแต่แม่มดมันโง่ฮะเนี่ยฮะอ่ะมามามาตามมาตามมาตามมา ตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็ว โอเค คือเราสามารถที่จะหนีและปิดประตูครับผมเพื่อหลบการจับกุมของแม่มดได้ครับ แม่มดจะไม่เห็นเราครับผมเพราะว่าเราปิดประตูแล้วครับ นี่เป็นการสอนเด็กนะครับผมให้เราปิดประตูทุกครั้งนะครับผมเวลาออกจากบ้านนะครับเพราะแม่มดจะมองไม่เห็นเรานั่นเองนะครับสุดยอดไปเลย นะครับ อ้าวแม่มดมานี่อีกแล้ว อยู่ซ้ายเนี่ยแหละ ผมมั่นใจเสียงดังซะขนาดนี้ เดินออกมาแล้ว นั่นไง สยองขวัญซะเหลือเกินนะครับผม อ่า ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องกลับมา เราจะกลับมาหลังจากไปเอาตัวของไฟแช็กแล้วนะครับ มาแม่มดมาเร็วเนี่ย มันก็ไม่ยอมตามมาเห็นไหมนิสัยไม่ดี อืมไม่เดินขึ้นไปด้วยนะครับ อ่า ถ้าเรารู้หลักการก็จะเป็นแค่นี้ครับ คือยังไงก็ตามหนีมาปิดประตูก็จะรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะรอดนะครับ อยู่นี่หรือเปล่าวะ อยู่ข้างบนครับ รอดปลอดภัยครับผม นี่ครับ เปิดไฟแช็กหน่อยครับ นี่คืออะไร พวกเขากำลังร้องไห้ หนังสือนี้ โอเค เป็นภาษา อ้าว โอเค ได้หนังสือแล้วครับ ฟาดก่อนได้เปรียบ หนี โก้โก้โก้นะครับผม อันนี้เราไม่สามารถซ่อนได้แล้วนะครับผม เพราะแม่มดโหดจัด หลอกล่อไม่ได้แล้วด้วยครับผม หนีได้แล้วครับ ในที่สุดเราก็หนีออกจากสถานที่แห่งนั้นได้นะครับผม น้องได้กลับมาอยู่ในบ้านอันแสนสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ทว่า มันอาจจะ ไม่จบ ก็เป็น ได้ และนี่ก็คือ Gnarled Hag นะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเล่นเกมอะไรนะครับ คอยติดตามชมกันได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอ กัน ครับ